มุมหนึ่งของวัดป่าบ้านกอกแก้ว <coughs> พอฝนตกมานี่ความชุ่มชื้นมันมีเข้ามาเนาะ ทำให้ต้นไม้นี่ชุ่มชื้นอะ ว่าง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นป่ารกทึบอยู่แล้วเนาะ บางหม่องมันก็เป็นแอ่ง เป็นที่หลุบที่ต่ำเนาะ แฮ่งชุ่มชื้นดีติ มักปานหยังแหล้ว เพราะว่าใบไม้ก็หลายอยู่แล้วเนาะ ยิ่งชุ่มชื้นเข้าไปใหญ่ มุมหนึ่งทางตะเวนออกของวัดป่าบ้านกอกแก้ว ต้นไม้มันใหญ่อยู่แล้ว ฝนตกมานี่ก็ โอ้ย ชุ่มชื่นเย็นฉ่ำ ให้ความมีชีวิตชีวากับต้นไม้ในป่ามันในวัด อยู่ได้เป็นอาทิตย์ อยู่ได้เป็นเดือนนะครับ ต้นไม้มันคุ้มความชุ่มชื้น เห็นบ่ ใบไม้ก็หลาย ที่มันหล่นอยู่แล้วเนาะ ดีใจนำป่า ดีใจนำต้นไม้ ที่ได้น้ำได้ฝน นี่เพิ่นสางออกแน่เด้นี่ นำพื้น คันบ่สางออกนี่ โอ้ แน่นดีกว่านี้ แน่นคักกว่านี้ สางออก แค่มุมหนึ่งนะ ถ้าเป็นมุมทางในเลิกของป่าคุ้มแน่นกว่านี้อีก เป็นป่าคุ้มต่ำทึบเลย เข้าไปอีกมุมหนึ่งนั่นเนาะ อันนี้มุมรอบๆ ศาลาซื่อๆ เด้นี่ มีกระรอกกระแตแล่นตะกี้นี่ น่าดูชมอะครับ มีนก มีไก่ มีกระรอกกระแต เยอะแยะเลย พุ้น เสียงแซวแซว ยามคืนก็อีกเสียงหนึ่งได้นี่ นี่ยามเว็นก็เสียงหนึ่ง